บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 67 ให้มาชิกนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกนะครับเนาะก็สู้กันต่อพวกกันต่อตามกันต่อปล้ำกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 เลยนะสมาชิกแป๊บๆเดียวจะ หมดเดือนละสลับเดือนกรกฎาคมในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะสมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปุ๊บๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมแนวทางไหนเดินดีเดินต่อแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางแล้วก็ทุกๆช่องทางด้วยสำหรับแนวทางผมในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อคืนในมาชิกดีใจกับพี่มาชิกผู้โชคดีกับลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้เข้าที่41 ตรงๆเลยในมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วก็สลับในตัวเด่นก็เมื่อคืนนี้โอ้โหมาหมดเลยในมาชิกนะครับทั้ง 4 ทั้ง 5 ในมาชิกนะครับถือว่าปังปั้วไม่ไหวเดินดีต่อเนื่องนะสำหรับลาวพัฒนาผมในมาชิกนะครับเนาะก็ติดตามกันต่อในรอบวันศุกร์ห้ามพลาดเด็ดขาดก็ลงคลิปให้เหมือนเดิมนะครับเนาะนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เลขธูปตะไคร่นี่โอ้โหก็ปังปั้วไม่ไหวนะครับสำหรับในทางในห้องเรียนนะใครเข้าห้องเรียนก็นับ AT 7789 ได้เลยในมาชิกนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะนะครับมาดูคำเตือนกันก่อนแล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับฮานอยเมื่อวานนะครับก็ปั้วเหมือนกันนะครับเนาะนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางด้วยการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทาง ฮานอยวันนี้ในมาชิกตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากในทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้ง นะครับเด็กต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ นะครับอันนี้เป็นคำเตือนจะได้เป็นมิตรกับชุมชนขอบคุณข้อความดีๆด้วยนะมาชิกแล้วก็ขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยเนาะจากแม่ๆมาชิกนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับและก็คอมเมนต์ดีๆเนาะนะครับนะครับ มาดูเมื่อวานในมาชิกนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้นะครับปั้วฮานอยแล้วก็ยันปั้วยันลาวพัฒนาเลยสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับนะครับ เทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจและพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะผมให้เป็นมัดรวมนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่ผมไม่ได้แยกหน่อยให้เนาะนะครับเมื่อวานผมให้เด่น2กับ5นะสำหรับ ฮานอยผมให้เป็นมัดรวมในมาชิกนะครับเนาะนะครับมาดูกาชาตินี่1ในมาชิกนะครับก็แถมกาชาติอยู่ทุกครั้งนั่นแหละนะครับกาชาตินี่44957นะครับกาชาตินี่44957นะครับนะครับแต่5ลงอยู่นะครับแต่ไปไม่ถึง57นะครับ นะครับกาชาติไม่ลงมาในตัวเด่นเนาะนะครับนอยกิจนะครับ นอยกิจ629ในเอ้ย624นะอันนี้4นะครับไม่ใช่9เนาะนะครับ624นะครับแล้วก็50นะครับ 624โอ้โห62แม่62ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ624อ่ะ24ลงไม่ถึงในมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับ 2ลงนะครับ แต่ลงไม่ถึง24นะครับ26 27เลยนะแล้วก็50นะ50เข้าชุดนี้นะครับเนาะน้อยกิจนะ น้อยกิจเข้าชุดนี้เนาะ นะครับน้อยกิจทำงานนะครับ ฮะ นี่2ลงในมาชิกนะครับเนาะ นี่นะ ตรงๆในมาชิกนะครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับในห้องเรียนนะเฉพาะกิจกาชาดในห้องเรียนนะครับแล้วก็ พิเศษนะครับเนาะพิเศษนี่09809นะ09809นี่มาชิกนะครับ2กับ5ไม่ลงเนาะนะครับช่วงนี้9ไหลเนาะนะครับ09809แล้วก็ปกตินะครับ959นะครับ22ปกติ959 22นะครับโอ้โหแม่เอ้ยนะครับ59เน้นๆเลยนะครับแต่3ตัวไม่เข้าเนาะ95เมื่อวานเนี่ย นี่แล้วก็22อีกนะครับ นะครับ22อีกนะครับเนาะนะครับเห็นไหมนะครับแล้วปกติเมื่อวานนี้เด้งๆเลยนะครับนะครับ เอานี่นะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงเกาะติดเบิ้ลอยู่เนาะนะครับก็เลย กันเบิ้ลเมื่อวานโชคดีในรอบปกติเนาะแล้วก็ VP นะครับ48108นะ48108อันนี้ VP ไม่ลงในมาชิกนะครับเนาะนะครับ59กัน ถึงขีด59นะครับเน้นๆเลยนะครับรอบปกติเมื่อวานนะครับ481ไม่ลงเนาะนะครับแล้วก็08ก็ไม่ลงให้2กับ5อ่ะนะครับสรุปก็คือเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับนอยกิจมา50แล้วก็ปกติ59 22เด้งๆเลยสลับในรอบปกตินะครับ นะครับ สามรอบเนาะสามเมื่อวานก็ดีใจกับพี่มาชิกผู้ที่โชคดีด้วยนะครับผมเนาะนะครับและเมื่อวานก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกเนาะนะครับที่ สนับสนุนทางช่องมานะครับค่ากาแฟนะค่าสมุดปากกาเนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยกันและกันที่โชคดีทั้งแนวทาง เลขธูปแล้วก็แนวทางหลัก นี่แหละในสมาชิกฮานอยนี่แหละนะก็ขอบคุณพี่สมาชิกไปด้วยกันและกันนะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆทุกๆแนวทางสำหรับแนวทางผมนะครับผมอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ตามกันต่อในสมาชิกนะครับสำหรับ ฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้นะพี่สมาชิกสำหรับเราพัฒนาก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์เด้อนะมั่นใจในแนวทางสูตรไหลและนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฮานอยวันนี้ตามกันต่อนะครับ ฮานอย วัน นี้นะครับเนาะนะครับ วันที่18เด้อนะครับ นะครับ18กรกฎาคมเนาะ 8/7/67 ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานในห้องเรียนในมาชิกนะครับโอ้โหในทางทูบ ไอ้ไข่ในมาชิกรูปไอ้ไข่เนาะนะครับถือว่าปังปั้วทั้งวันเลยในมาชิกเมื่อวาน ที่มาชิกโชคดีกันเยอะนะครับเนาะ นะมาดูตัวเด่นผมนะ <coughs> ขออภัยครับ เด่นผมว่าตัวนี้นะสำหรับวันนี้ในมาชิกนะครับเนาะนะครับ 9 กับ 6 นะครับ9 กับ 6 นะสมาชิกดูที่6 9 จะลงมันนะครับช่วงนี้9ไหลอยู่นะครับ <coughs> นะครับ9 กับ 6 6 กับ 9 นะในตัวเด่นนะชื่นชอบสำหรับสายวิ่งสายรูดนะสมาชิกอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะนะครับ2 <coughs> ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับนะครับ <coughs> ขออภัยครับอันนี้เขียนผิดนะขออภัยนะอันนี้91นะนะครับ91นะครับแล้วก็92นะครับ แล้วก็93นะครับ67นะครับแล้วก็68นะครับแล้วก็60นะครับ69นี่จะพูดได้เลยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะพี่มาชิกนะครับ69เนี่ยนานต้องสลับสายตีลังกาเนี่ยโอ้โหนะครับ66กับ99นะสลับทางเบิ้ลให้มาชิกนะครับเนาะนะครับนะไม่ต้องตีลังกาเลยนะครับมันอยู่ในชุดเดียวกันนะครับเขียนปากกาสีแดงก่อนนะครับ ใจเราล้มยังไงขอให้เดินดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้มาขอให้ลงเด้อนะครับสำหรับ นะครับ นานๆจะได้จับแบบเขาเรียกอะไรนะครับนานๆสูตรจะได้มาแบบ เจอกันสำหรับ6กับ9เนาะมาดูตัวเน้นผมในมาชิกนะครับเนาะนะครับ6996นี่จับคู่ได้เลยนะครับ6996จับคู่ได้เลยบางทีมันมาเป็นคู่เนี่ยมาชิก91 92 93แล้วก็67 68และ60นะยังไงขอให้มาในตัวนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้ในมาชิกนะครับ นี่เลยในมาชิกนะ9339เนาะแล้วก็6886ในมาชิกสำหรับ ในชุด เน้นผมในมาชิกอย่าลืม ตีลังกาด้วยนะครับสำหรับสายตีลังกาเนาะนะครับ6นะครับ จนบินนี่แหละดูแล้วกันนะที่มาเช็คระวัง6กับ9ด้วยเนาะนะครับนะครับอันนี้ก็ระวัง9นะครับแล้วก็มันอยู่นี่แหละนะครับสำหรับสายวิ่งจัดขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับอย่าลืมเดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับนะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสำหรับวันนี้เนาะนะครับ6699นี่แหละนะมาเช็คนะครับเนาะนะครับนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเนาะนะครับ <coughs> 3ตัวเด่นใน3ตัวนะ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับ2 9 3นะแล้วก็7 6 8นะแล้วก็8 6 0นะนะครับในชุด3ตัวก็3ชุดอีกคือเก่าไม่ชัดเจนยังไงทักถามได้เด้อนะครับเนาะนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกแม่ๆอาวุโสเนาะนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะให้สมาชิกนะครับเนาะนะครับ สำหรับฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่18นะครับเนาะนะครับผมให้9กับ6 6กับ9นะครับสำหรับในตัวเด่นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นให้มาชิกสลับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับแล้วก็91 92 93 67 68แล้วก็60ผมเน้นให้93กับ68นะครับระวัง6กับ9ด้วยแม่ด้วยเผื่อมันตีลังกาเนาะนะครับ6กับ9นะสลับแนวทางเบิ้ลนะมาชิกหรือใครจะขันเบิ้ลก็ดูแล้วกันนะครับยังเกาะตีเบิ้ลเหมือนเดิมนะสลับวันนี้ยังไว้ใจไม่ได้สลับทางเบิ้ลเนาะนะครับขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวแล้วก็ 3 ตัวเด่นก็มี 293เนาะ768 แล้วก็ 860 นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับยังไงขอให้มา 2 ตัว 3 ตัวสำหรับวันนี้จะได้ปุ๊ปุ๊ปังปังกันนะครับก็เต็มที่คือเก่าสำหรับแนวทางผมนะครับสำหรับเราพัฒนาก็อย่าลืมในมาชิกนะครับจะหนักจะเต็มคือเก่านะอย่าลืมติดตามรับชมผมจะลงคลิปให้คือเก่าเดือนดี3งวดติดและสำหรับเราพัฒนาผมนะครับจะเข้าเจาะต่อเนื่องนะครับ2ที่นั่ง3ที่นั่งก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์ในมาชิกนะครับหวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกทุกคนสำหรับใครจะเข้าห้องเรียนนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับผมไลฟ์สด 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโอเคนะครับวันนี้ขอโชคดีกันทุกคนในสมาชิกนะครับขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์และขอบคุณทุกๆการสนับสนุนมาทางหลังบ้านด้วยในสมาชิกขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับในทางผมวันนี้เนาะนะครับไว้เจอผมที่ต่อไปในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.